สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามช่องของคัมภีร์มหอต อยู่นะขณะนี้นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับแต้ม อีกแต้มหนึ่งที่พบเห็นได้บ่อยนะครับแต้มอีปุ้มเดินหลังพบกับ หมากย่อสั้นเดินก่อนนะครับ ออกจะเป็นกึ่งๆเป็นกองโจรนะครับปกติแล้วเราก็จะคุ้นเคยกับว่าเขาเวลาเขาเดินปุ๊บเขาก็จะพุ่งขึ้นมาเร็วเนาะแต่บางคนเขาไม่พุ่งนะครับเขาจะย่อส่วนขึ้นมา เขาไปเป็นทรงห้าแต้มแล้วก็ขึ้นไป เขาก็ตีออกมาเป็นสี่ขุนพลห้าแต้มนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ย่อส่วนเป็น เตรียมตัวเป็นกองโจรนะครับแล้วก็ขึ้นมาลักษณะนี้เป็นโจร คล้ายๆกับว่าแปรรูปเป็นโจรก่อนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เราขึ้นมาตรงนี้นะครับให้เขาเลือกกินเลือกเข้ากิน ส่วนใหญ่เขาก็จะเดินอยู่สองแยกก็คือมานี่กับมานี่นะครับเอาเอามานี่ก่อนถ้ามานี่ให้ขึ้นมานี่นะครับ ให้ขึ้นมานี่ เสร็จแล้วเขาก็จะเข้ากินแล้วก็ไป มานี่ปุ๊บเราก็ไป มานี่ปุ๊บเราก็ไปทีนี้เขาก็จะ ไม่มีตัวเดินแล้วนะครับตัวนี้ก็ออกไม่ได้ก็ต้องมานี่ เราก็ไปนี่ มานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็อุดนะครับ นี่ก็ออกไม่ได้ก็ต้องออกตัวนี้พอออกตัวนี้ปุ๊บเราก็สลับเลย กินสองเลยนะครับทีนี้ เราจะกินตัวนี้อีกตัวหนึ่งเขาก็ต้องหลบ พอหลบปุ๊บเราก็กินฟรีเขาก็มา กินไม่ได้นะครับก็ต้องมาเข้านี่ พอมาเข้านี่ปุ๊บเราก็ เราก็ไปนี่นะครับไปนี่ปุ๊บเขาก็จะมาเข้ากินตัวนี้กินฟรีเราก็ไปนี่นะครับ อ่าแล้วก็ยืนให้เขากิน เสร็จแล้วก็เลื่อนมานี่เขาก็เข้านี่ หนึ่งสองอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ สำหรับแยกนี้ ทีนี้อีกตัวหนึ่ง กรณีที่เขามานี่ปุ๊บเราไปนี่แล้วเขาไม่มานี่ เขาเส้นเราก่อน เพื่อให้เราเพื่อให้เขาได้เข้าฮอตได้ แล้วก็เข้าไป นะครับเขาก็มาเขาเข้าไป เขาก็จะมานี่เพื่อว่าที่จะให้เราต่อนี้แล้วก็เรากินตกนี้พอดีเขาจะได้กินคืน นะครับ แต่เราซ้อนแผนไปกว่านั้นก็คือให้เรากิน เราให้เขากินตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มานี่ กินมานี่นะครับโอเค ให้กินสามต่อเลยตัวนี้ก็ชนะไปนะครับง่ายๆนะครับ แยกนี้น่าจะครบถ้วนแล้วทีนี้อีกแยกหนึ่ง <coughs> ขึ้นไปมา ขึ้นไปเมื่อกี้เข้ากินนี้เนาะ อ๋อนี้มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งลืมไปนะครับ มีอีกตัวหนึ่งนิดหนึ่ง อ่าเมื่อกี้เข้านี้ใช่ไหมอ่าทีนี้เข้านี่อ่า เข้านี่ปุ๊บถ้ามานี่ก็กินฟรีนะครับ กินฟรีเลยเขาคงไม่มา เขาคงมานี่เราก็ไปมานี่เราก็ไปนะครับ เสร็จแล้วก็มานี่ก็ไปมานี่ก็ไปนี่ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ก็ต้องออกนี่เราก็ไปเข้าฮอต เขาก็จะเตรียมมา ต่อสองตัวนี้เราก็หลบ พอหลบเขาก็ต่อนะครับ <coughs> เขาก็ต่อมา เราก็ไปนะครับเขาก็หลบมานี่ไม่ให้เราแทรก เราเข้ากินสองเขาก็เข้ากินด้วยนะครับหนึ่งสอง หนึ่งมานี่เราก็ให้กินตัวนี้เลยเขาจะกินนี่ก่อนหรือจะกินนี่ก่อนมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะเราจะมารออยู่ตรงนี้ หนึ่งสองอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้มีอีกแยกหนึ่ง <coughs> เอาแต่ที่แรกเลยนะครับ พอขึ้นรูปมาปุ๊บ มานี่ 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 ย่อสั้นไปขึ้นโจร ขึ้นโจรไปทางนี้ เมื่อกี้เข้านี่เนาะอาทีนี้เข้านี่ เข้านี่ให้ไปนี่นะครับให้ไปนี่เลย เสร็จแล้วก็ เขาก็ จะออกมานี่ออกมานี่ปุ๊บเราก็ ไปนี่นะครับ ถ้าเขาทำอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ถ้าเขาอย่างนี้ปุ๊บเราก็เบียดนี่เลยนะครับ เราก็กินนู่นเลยเราไม่ต้องสนใจตัวนี้ยังไงก็ได้กินอยู่แล้วตัวนี้นะครับโอเคแต่เขาสามารถถ้าเป็นลักษณะหมากนี้เขาจะมาป้องกันตัวนี้ก่อนเราก็หลบเข้าไปนะครับเขาก็จะต่อไว้ พอต่อไว้แล้วก็ออกนี่นะครับ ถ้าสมมติว่าเขาเข้ากินนี่เราก็ไปนี่เลย เขาก็จะเบียดมานี่เราก็เตรียมตัวต่อสอง เดินมานี่ปุ๊บก็ต่อสองอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ อันนี้ก็ชนะแล้ว ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าเขาไม่เบียดล่ะเข้ามานี่ล่ะอันนี้เราก็ให้กินนี่ ให้กินนี่นะครับให้เราก็เบียดไป ร่มไปปุ๊บปุ๊บเขาก็มาเข้าฮอตไปเข้าฮอตไปถ้าหลบนี่ก็เข้ากินสองเลยชนะเลยทันทีเพราะว่าเขาออกไม่ได้ นะครับเขาก็ต้องยอมให้กินฟรีแล้วก็มาเข้าฮอต ไปนะครับให้กินสองอย่างนี้แพ้นะครับ เพราะว่าเขาจะดักสองตัวนี้ไม่อยู่ นี่พอมาดักตัวนี้ตัวนี้ก็หลุดนะครับโอเคอันนี้เขาจะแพ้เราไม่ต้องกลัวนะครับ เออมานี่เราเข้ากิน หลบมานี่ เราเข้ากินสอง ถ้าให้กินสองเลยก็แพ้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เบี้ยมันอยู่คนละฝั่งมันยังไงก็เอาไม่อยู่เขาก็ต้องอุด พออุดแล้วก็มา เขาก็มานี่ปุ๊บไป เขาก็จะเข้ามานี่เพื่อมาฆ่าฮอตก็ไป ก็ปล่อยให้เขาฆ่าไปครับไม่เป็นไร ไล่กินทีหลังปุ๊บไล่กินทีหลัง อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับโอเคชนะไป นะครับ ทีนี้สมมุติว่า กรณีที่นี่เนาะยิ่งเข้ากินนี่ปุ๊บไปทางนี้ ทีนี้ถ้าเข้ากินนี่ล่ะ เราก็ไปนี่นะครับ เราก็ไปนี่กินไปนี่ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็ไป ไป เบียดมาไปนะครับ มานี่ค้ำไว้เส้นเพื่อมาเข้าฮอต ไป มานี่ จะมานี่หรือมานี่โดนเหมือนกันโอเคนะครับตัวนี้ก็ผูกผูกไว้แล้วยังไงก็ไม่พ้นนะครับ โอเคชนะไป โอเคครับ ขอทบทวนแต้มเนาะทบทวนแต้ม การขึ้นหมากตั้งแต่ที่แรกเลย ก็คือเขาจะเป็นย่อสั้นแต่เราจะเป็นญี่ปุ่ม เดินหลังนะครับถ้าเขาขึ้นจังหวะนี้ให้รีบพุ่งขึ้นไปเลย อย่าไปย่อตามเขานะครับถ้าเขาย่อสั้นเราก็ต้องขึ้นบน จะเป็นบางคนอาจจะถนัดมาตรฐานก็ใช้มาตรฐานก็ไม่ว่ากันแต่ผมถนัดญี่ปุ่มนะครับ เขาก็ขึ้นมานี่ปุ๊บแล้วก็ไปแต่เข้ามานี่ปุ๊บก็ฉีกเลย โอเคครับ ถ้ามานี่ก็ไปนี่นะครับทบทวนแต้ม ถ้ามานี่ก็ไปนี่ แค่นั้นเองนะครับโอเคครับส่วนรายละเอียดก็ ย้อนดูในวิดีโอได้ครับโอเคครับเป็นตัวอย่าง สอง สาม แนวทางนะครับไม่ใช่ว่าทุกแนวทางโอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับ